เป็นเขา รบกวนท่านแม่ทัพเว่ยด้วย ท่านพี่ ช่างเถอะ วันนี้ถือว่าพวกเจ้าโชคดี เอ๊ะ ขอโทษนะ เออ ยายา ไม่เป็นอะไรใช่ไหม แม่นางผู้นี้คงตกใจแย่ บ่าวเป็นหมอสาวข้างกายของนายท่านของข้า สามารถช่วยตรวจดูอาการให้นางได้เจ้าค่ะ พวกเจ้าคือ พวกเรามาจากหนานฉี นายท่านของข้าแซ่ชุย เขาคือชุยจื่อเช่อ เจ้าตระกูลชุยแห่งแคว้นหนานฉี มีหน้าล่ะ ตอนแรกถึงได้จากไปโดยไม่พูดไม่จา คนที่มีฐานะอย่างเขา คงไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาตกต่ำถึงเช่นนี้ พบกันครั้งแรกก็รบกวนใต้เท้าช่วยด้วย วันหลังข้าจะจัดของขวัญขอบคุณท่านที่จวนอย่างแน่นอน พบกันครั้งแรก นางค่อนข้างฉลาดดีนี่ อืม ไม่เป็นไร ด้วยความยินดีนะ แม่นางผู้นี้ก็ไม่เป็นอะไรแล้ว ข้าน้อยขอตัวก่อนนะเพคะ สมกับชื่อเสียงที่เป็นสมบัติของหนานฉี หน้าตาดี นิสัยก็อ่อนโยน อ่อนโยนแหละ เห็ดที่งดงามล้วนมีพิษ ผู้ชายก็เช่นกัน รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ องค์หญิงอันติ้งมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า การพบกันครั้งนี้ พบว่าหน้าตาของนางดูคุ้นๆ ไปกันเถอะ วันนี้ทุกคนมาครบกันแล้ว พรุ่งนี้คนของกรมพิธีการราชวงศ์เซี่ยก็คงจะมาถึงแล้ว วันต่อมา แม้ว่าทุกท่านมาจากสามแคว้นแต่ทุกท่านล้วนเป็นผู้มีความสามารถพิเศษจากราชวงศ์เซี่ย งานประลองความรู้ใกล้เข้ามาแล้ว วันนี้ข้าจะพาทุกท่านไปชมวิวเมืองหลวงกันก่อน คืนนี้จะจัดงานเลี้ยงที่หอเต๋อเซิ่ง ทุกท่านต้องมาร่วมงานเลี้ยงอย่างสนุกสนานกันนะ
วันนี้จี้เซียวไม่ได้โผล่หน้ามาทั้งวันเลย เพื่อนเก่าอะไรของเขาสำคัญขนาดนี้ น่าจะไม่ได้เจอกันนานแล้วมั้ง รอการประลองความรู้เริ่มขึ้น บางทีก็ยิ่งไม่มีเวลาที่จะคุยกัน ฝ่าบาท
<laughs> ได้ยินมาว่าเจ้าจัดงานเลี้ยงต้อนรับผู้มีความสามารถพิเศษจากทุกมุมโลกเหรอ ข้ากับจื่อถงแค่มาดูเฉยๆ สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็น จื่อเช่อ ฆาตกร มีฆาตกร